สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 5 ลีกครับ คู่แรกครับบาลาทาวพบกับเดอะนิวเซนเดอะนิวเซนไม่ใช่ทีมที่จะยอมแพ้ใครง่ายๆ กับเกมในรั้วตัวเอง แล้วยิ่งคู่แข่งเป็นบาลาทาวที่ฟอร์มทีมค่อนข้างแย่อยู่แล้ว ด้วยเกมนี้มองว่าโอกาสที่ทีมเยือนจะชนะมีสูงลงทุนกับเดอะนิวเซนไม่เสียหายแน่นอน คู่ที่ 2 ฟลาเมงโก้พบกับแอตเลติโก้ พาราเนลเซ่ชั่วโมงนี้ฟลาเมงโก้ฟอร์มกำลังมาแรงสุดๆ สภาพทีมสมบูรณ์พร้อมดีด้วยส่วนทางด้านแอตเลติโก้ พาราเนลเซ่ฟอร์มยังล่อแลกคุณภาพฝีเท้าไม่ได้ดีกว่าเจ้าถิ่นด้วยชี้แนะท้ายเกมกดต่อฟลาเมงโก้เอาอยู่แน่นอน คู่ที่ 3 จากูวาเรส พบกับอเมริกาเดกาลี จากูวาเรส ฟอร์มไม่สู้ดีไม่พร้อมจะลุยเดี่ยวกับใครแน่มาเจอของแข็งอย่างอเมริกาเดกาลีที่ฟอร์มทีมกำลังมาแรงเกมรุกดุดันหวังผลได้แน่นอนเกมนี้ไม่ต้องเสียเวลาคิดนานอเมริกาเดกาลียิงไม่เลี้ยงชัวร์ คู่ที่ 4 คูริโก้ ยูนิโด พบกับออฮิกากิน ไม่น่าจะพร้อมสู้กับใคร ทั้งนั้นยิ่งมาเจอกับคูริโก้ ยูนิโด ในช่วงที่ฟอร์มกำลังขึ้น ด้วยบวกกับเกมในบ้านที่มั่นใจเต็มร้อย ฟันธงท้ายเกมนี้แนะนำว่าคูริโก้ ยูนิโด ไม่เสียหายอย่างแน่นอน คู่ที่ 5 เนเกรีซัมบิลันนาซาพบกับยะโฮดารุนทักซิม ตอนนี้เนเกรีซัมบิลันนาซาฟอร์ม ยังเพี้ยนเพี้ยนคนละเรื่องกับทางยะโฮดารุนทักซิมที่ชั่วโมงนี้ฟอร์มกำลังยอดเยี่ยม แล้วมีความกระหายชัยเยอะกว่าเจ้าถิ่น ด้วยฟันธงท้ายเกมยะโฮดารุนทักซิมบุกมาจัดนอกถิ่น 5 คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ